สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี ทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นวัน วันพุธนะครับ วันพุธที่ สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกแปด นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมเด้อสำหรับ เลขลาวพัฒนานะครับ เลขลาวพัฒนานี่ก็ ฟันธงนะครับ ก็ รับประกันทุกคลิปเนี่ยนะครับ มา สองตัวมาหนึ่งตัวนี่รับประกันทุกคลิปเลยครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาเนอะไม่ว่าจะเป็นฮานอยหรือว่าลาวพัฒนานี่ให้สองตัว มาหนึ่งตัวนี่รับประกันเลยครับ เห็นทุกวันเห็นทุก งวดนะครับ ก็ วันนี้นะครับ วันพุธวันนี้แหละครับ วันพุธที่สิบเจ็ดนะครับ กันยายนนะครับ ก็ รับประกัน เหมือนเดิมนะครับ สองตัวมาตัวครับ สองตัวมาตัว ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์เลยเด้อไม่พลาดนะครับ ไม่พลาด ก็มั่นใจได้เลยครับ ก็มั่นใจได้เลย ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะครับ ก็วันนี้นะครับ วันนี้ก็อาจารย์น้อยให้วิ่งที่หนึ่งรองที่เลขสองนะครับหนึ่งกับสองแหละพี่น้องเห็นแน่นอนนะครับหนึ่งตัวเด้อเลือกเอานะครับ ส่วนอาจารย์น้อยก็ฟันธงไปที่เลขหนึ่งนะครับ รับประกันไปที่เลขหนึ่งนะครับ หนึ่งก็ได้สองก็ได้เห็นแน่นอนนะครับ เห็นแน่นอนเด้อ ไม่พลาดนะครับ ไม่พลาด <coughs> ก็ เลขค่อนข้างจะออกขี้เหร่หน่อยครับ วันนี้ <laughs> เลขออกไม่สวยนะครับ วันนี้เด้อถ้าออกก็ออกไม่สวยออกค่อนข้างจะขี้เหร่ขี้เหร่หน่อยเลขแบบเลขไม่สมบูรณ์แบบนั่นแหละพี่น้อง เลขไม่ค่อยงาม ถ้าออกก็ออกไม่ค่อยงามนะครับ ก็จะมีนะครับ ก็จะมี หนึ่งอะไรนะหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งแปดนะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งแปดเด้อนะครับ ส่วนอีกตัวก็คือตัวรองนะครับ ก็จะมีสองศูนย์สองหนึ่งและสองแปดนะครับ <laughs> หนึ่งสองสองหนึ่งก็มา จัดให้ข้างบนข้างล่างเลยครับ <laughs> เพราะว่ามันมันจะมีช่องว่างพี่น้องอาจารย์น้อยก็เลยเอา หนึ่งสองสองหนึ่งก็จัดคนละแถวเลยเนาะ ก็นะครับ ก็เอาตรงหน้าจอเลยครับ ตรงหน้าจอเด้อหน้าจอตรงนี้แหละเอาแคปไปเลยครับ มานะครับ มายังไงก็มานะครับ รับประกันเลยครับหนึ่งก็ได้สองก็ได้เห็นแน่นอนไม่ไม่ไม่พลาดนะครับ ไม่พลาดในตัวใดก็ตัวหนึ่งนะครับโผล่แน่นอนนะครับ รับประกันอาจารย์น้อยรับประกันล้านเปอร์เซ็นต์เลยพี่น้อง มาแน่นอนนะครับ มาแบบนั่งสบายใจเลยพี่น้อง <laughs> ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมาย เห็นแน่นอนนะครับ นั่งสบายใจเลยวันนี้ นะครับ ก็ขอทุกท่านโชคดีนะครับ โชคดีเด้อพบเจอกันใหม่ สำหรับเลขลาวพัฒนาคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอากราบสวัสดีครับ